สูตรขนมสูตรขนมหวานเนี่ยสี่ห้าปรับปรุงเริ่มต้นเนี่ยมาจากไข่ไก่ขนมปังไส้เนยเอแคลร์แล้วก็ถ้าเมนูที่เอาใจวัยรุ่นมาอีกนิดหน่อยก็จะเป็นพวกเมี่ยงคำต้มยำกุ้งน้ำข้น
เข้ามาในห้องนะคะอุ้ยอุ้ยปกกระเด้ง ของปกกระเด้ง คนเข้าหัวทิ่ม คนหัวทิ่มปกกระเด้ง
สลัดหมูสันนอกมักกะโรนีผัดไส้กรอกแล้วก็ขนมหวานก็จะมีสังขยาชาไทยรับรองเข้มข้นหวานมันทุกเมนูค่ะ
เพื่อนๆก็หัวทิ่มไปด้วย
ไปกันที่
เออเดี๋ยวก่อนครับ ขอเสียงปรบมือครับ
ทีมตาขาวอยากได้ยินเสียงปรบมือจากทีมใจดำฮะทำงานแล้วปรบมือกับทีมตาขาวครับ
อีกครึ่งชั่วโมง
ปรบมือแบบประหยัดเวลาด้วยนะฮะ ไปกันที่ภาพที่ห้าครับ โอ้โห แว่นแล้วก็เล็บนี่ยากเกิน
ตาขาวครับ
ตาขาวครับ
เที่ยวค่ะ
พี่
ใช่ใครอ่ะ
จัดครับขอภาพเพิ่มครับ
อ่ะขอภาพเพิ่มครับ
ใส่อะไรได้
ปาก
ไม่ตาขาวครับ
ใจดำตอบกันครับ
เดี๋ยวครับ
เก่งจังเลยอ่ะ
อืม
ฉันยังไม่รู้เลย
ปาก
อ่ะเออตอนนี้ทีมใจดำนะครับนำไปสามต่อสองคะแนน เหลืออีกสองข้อนะฮะ
คุณไม่ต้องตบมือแล้วผมไม่อยากได้
ทีมโน้นยังมีโอกาสทำคะแนนนำได้
ครับ
อ่า ไปกันที่ภาพที่หกครับ นี่ ข้อมือสีขาว
ไป
ใจดำ
ไปได้
ใจดำต่อครับ
ใช่เหรอมันเหมือนจุดในมรสุมเราอะ
จะไออีกหรือเปล่า
อันนี้ต้องยอมอันนี้ต้องยอมไม่รู้จริง
ไหนก่อนดูภาพแบบนี้นะ ดู
โอ้
พี่จำได้ไงอ่ะเฮ้ย
นั่งเรือมาก่อนเนี่ย
ไม่ความคิดผมคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
ผู้ชายแต่งหญิง
มีรายการตอบปะคะหรือไม่ถ่าย
จับเลย
เขาก็ซิบกันอย่างเงี้ยแล้วซิบอะไรกันนักหนาวางแผนเออ
วาง วางแผนข้อต่อไปแล้วอ่ะ
วางแผนแบบคือยังไม่รู้ว่ามีอะไรเลยแต่วางแผนข้อต่อไปแล้วอ่ะ
เออเอาดิ
ฮะข้อต่อไปเขาเขาต้องวางแผนข้ออะไรรู้ไหมฮะคะแนนข้อนี้จะทำให้เขา เป็นผู้ชนะได้เหมือนกันเพราะว่าคะแนนข้อนี้มีถึงห้าคะแนนด้วยกัน
อ๋อ ก็คือที่เล่นมาไม่มีความหมาย
ไม่มีความ
เรามาตอบข้อนี้ข้อเดียวได้ไหม
แม่มีเชือกเส้นใหม่ป่ะแม่มาผูก
แข่งกันมาทำไมตั้งนาน
ถ้าทีมนี้ชนะก็คือชนะขาดลอย
จริงจังกันเชียว
เอาเออมามา
แต่ถ้าทีมนู้นชนะก็อาจจะตีตื้นแล้วก็ชนะไปได้เลย
ใช่แน่ๆครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะเรามาดูภาพตัดสินภาพนี้กัน
เดี๋ยวนะ เอาเอาเอาไปไหนไปไหนไปไหน
ไปเอาเชือก
เอา
ระวังตาจะเตะลูกตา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 เข้าไปก่อน
สวัสดีครับ 태국 팬 여러분들 안녕하세요. 유준호입니다.
เตรียมหัวใจของคุณไว้ให้ดี สิบ ธันวาคมนี้ ท่านประธานจะมาทำให้ใจคุณว้าวุ่นได้เวลากรี๊ดกับ
อุ้ยมืดมืดหน้ามืดหน้ามืด
fan meeting เดี่ยวครั้งแรกในไทยของอีจุนโฮ
หน้ามืด
สมาชิก ทู พี เอ็ม และพระเอกจาก King the Land ในอีจุนโฮ First Fan Meeting Tour จุนโฮ The Moment สองพันยี่สิบสาม in Bangkok สิบ
สวัสดีค่ะ
ธันวาคมนี้ที่ Royal Paragon Hall บัตรมีจำหน่ายแล้วทางไลฟ์
ขอบคุณสำหรับหนึ่งพันหกร้อยไลค์นะ คะ
เนชั่น
ขอบคุณค่ะ
dot co dot th
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ
สร้างสรรค์โดย Live Nation Zero ช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวกยิ่ง boost
ขอบคุณ สามพันหนึ่งร้อยท่านที่เข้ามาร่วมชมนะคะ
ตัวช่วยกูต้าไฮยาช่วยลดริ้วรอยฝ้าแดดดูจางลงและหน้าดูใสในเจ็ดวัน แค่ปรับลำไยแตงโมกับตัวช่วยกูต้าไฮยาจากจุฬาเฮิร์บ
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่สามท่านค่ะ ขอบคุณเพชรหนึ่งเม็ดนะคะขอบคุณ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อม Honda Exclusive Care ฟรี ประกันภัยแพ็กเกจเช็คระยะค่าแรงค่าอะไหล่
ของขวัญหนึ่งชิ้นค่ะ
Honda Ultimate Care รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสิบปี
ขอบคุณมากค่ะ
เฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการที่โชว์รูม Honda ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงๆรวยๆ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันนะคะ
Walk in วันนี้ตามสัญญาที่บอกเอาไว้ว่ากระบวนการของเขานั้น
ขอให้การงานเจริญก้าวหน้า ขอให้
มีความ
เงินทองไหลมาเทมาขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง
แปลก และมีความแบบว่า ต้องนั่งรอ เอาจริงนะนี่วัตถุดิบในนี้ประมาณกี่อย่างกว่าจะได้ไก่ปืนในแบบใน
ได้ได้เหรอแม่ อ๋อโอ้เป็นม้วนเลยมา
เฉพาะซอสตัวนี้ก่อน
<laughs> เชือก เชือกมาเป็นม้วนเลย
ม้วน
ดูม้วนม้วนเชือก
ม้วน
โอ้โห
ม้วนเชือกไป
<laughs>
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้านาที
พ่อกับแม่จะมาครับพักผ่อนในห้องแล้วนะค
ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่าย
กินข้าวแล้ว
ะ
แค่สระกลิ่นไม่ฉุน
กินข้าว
ขอบคุณนะ
ปิดผมขาว
แล้วพัก
คะที่นั่งเป็นเพื่อนพ่อกับแม่ทานข้าวจนอิ่มเลย
ได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
<laughs> ทุกท่านทานข้าวยังคะ
เมื่อเริ่มเจ็บคอ
<laughs>
อย่าปล่อยไว้ให้ลุกลามเลือกสเตรปซิล
พ่อกับแม่เข้ามาพักผ่อนในห้องแล้วนะคะ
ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอบรรเทาอาการเจ็บคอนาน
สวัสดีค่ะ
สอง ชั่วโมง บรรเทาอาการเจ็บคอ Strepsils Orange Vitamin C
อยู่เป็นเพื่อนพ่อกับแม่นะคะ พ่อกับแม่
เรามาดูภาพตัดสินภาพนี้กันครับ
มีกำลังใจ จากเพื่อนๆนะคะ
<laughs> ตาขาวตอบครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับตอบครับตอบ
<laughs>
คุณมิกครับ
พักผ่อนแล้วพักผ่อน